ครับวันนี้เราก็ อยู่กับแบตลิเธียมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมานะครับแนะนำในส่วนของ แบตลิเธียมที่มีอยู่ในท้องตลาดที่เราหาซื้อ ง่ายนะครับหาซื้อง่ายนะครับ ก็มาแนะนำอยู่ประมาณจำนวน สี่ตัวนะครับสี่ตัว โอเคเอาสี่ตัวนี้ก่อนนะครับก็จะมีตัวเล็กเล็กสุดก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสาม สาม สอง หก ห้า ศูนย์นะครับตัวนี้ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ซึ่งสามสองก็คือ นะครับ สามสองก็คือตัวนี้นะครับเป็นความโตนะครับ ซึ่งแบตทรงนี้ก็จะเป็นทรงที่ที่แข็งแรงหน่อยนะครับ การ packaging ก็คือใส่รางแล้วก็ทำเคสใส่ นะครับสามสองนะครับ หกห้าศูนย์ก็คือความยาว ก็คือหกร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ตรงเป๊ะว่ามีเรื่องของขั้วมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ นะครับ ตัวนี้ ก็คือหก หกสิบห้านะครับมิลลิเมตร นะครับก็คือ หกจุดห้า เซนตอนนี้วัดตรงจริงๆก็คืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบมิลลิเมตรนะ นะครับ ถ้ารวมขั้วก็ นะ จริงๆเราก็แล้วแต่ขั้วนะครับถ้าขั้วที่เป็นแผ่นเรียบก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ราวๆสัก แปดสิบเจ็ดนะครับแปดสิบเจ็ด ซึ่งไซส์นี้ก็คือ สามจุดสอง โวลต์นะครับห้าแอมป์อาวร์นะครับ เราจะมาดูน้ำหนักกันนะครับนี่ขนาดรู้แล้วนะครับสามสอง หกห้าศูนย์ แต่ก็วัดจริงๆก็ประมาณหกสิบเจ็ดนะ ต้องเผื่อด้วยนะครับถ้าเป็นแบบสกรูนะครับซึ่งจะมีแบบแบบทั้งแบบตัวผู้ตัวเมียคนละขั้วหรือว่าเป็นแบบเรียบซึ่งก็ใช้นิกเกิล spot เอา ขนาดแล้วก็น้ำหนักครับน้ำหนัก ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหรือ ศูนย์จุด หนึ่งห้า กิโลเมตรนะครับไอ้กิโลกรัมนะครับตัวทีนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กิโลกรัม เราเปลี่ยนหน่วยได้นะตัวนี้เป็นหน่วยปอนด์กับหน่วย กิโลกรัมนะครับหน่วยออนด้วยครับ เราเอาที่หน่วยกรัมและกิโลกรัมนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กิโลกรัมหรือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ตัวนี้ห้าแอมป์นะห้าแอมป์ นะครับ นี่ตัวนี้สิบห้าดูดูไซส์ได้นะครับเปรียบเทียบได้ สิบห้านะครับตัวนี้สิบห้า สิบห้า แอมป์ ลิเธียมฟอสเฟต สามจุดสอง โวลต์นะครับ ชนิดขั้วเป็นขั้วทองแดงแล้วก็ทำการเลเซอร์นิกเกิลลงไปแล้วก็ใช้ spot นิกเกิลได้นะครับ ตัวนี้ก็คือ สามสาม นะครับ รุ่นของเขาจะเป็น สามสาม แล้วก็ หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมต้องระวังเพราะว่าเป็นโลหะ ซึ่งขั้วระหว่างขั้วก็ นะครับ ตัว นี้น่าจะหายชิ้นส่วนน่าจะหายได้ปากของเวอร์เนียนะครับ ตัวนี้ สามสามหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ โดยรวมก็จะเป็นประมาณ สามสามหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ สามสิบสาม มิลลิเมตร แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร หรือ สิบสี่ เซนนะครับ ตัวนี้มาดูน้ำหนักครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะ ตัวนี้ดูน้ำหนักครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมนะครับ ตัวนี้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม นะ ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ แอมป์นะครับ นะ ยี่สิบ ยี่สิบสอง แอมป์นะ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น สี่สามหนึ่งแปดศูนย์ หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูนะครับ แต่ใหญ่กว่า สิบห้า เยอะเลยนะ ตัวนี้ ยี่สิบ แอมป์นะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟตเหมือนเดิมนะครับ อ่า สี่สาม ตัวนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวผมใช้ไม้บรรทัดดีกว่านะ ตัวนี้อันตรายนะครับ อ่า ปากคีบ อ่า เดี๋ยวนะครับ โอ้ ถ้าปากคีบนะ ไปโดนขั้วสองฝั่งนะ มีสิทธิ์ที่จะช็อตที่ปากคีบแล้วทำให้เครื่องมือเราเสียหายนะครับ ตัวนี้ อ่า หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ หรือ สิบแปด เซน นะ สี่สามหนึ่งแปดศูนย์ มาดูน้ำหนักครับ ดูน้ำหนัก ปึ๊บ น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ซึ่ง เอาเรื่องอยู่นะครับ น้ำหนักและขนาดถ้าเทียบกับ สิบห้า แอมป์นะครับ นี่ ตัวนี้ สิบห้า นะครับ ผมลองเทสใช้งานแล้ว สิบห้า แอมป์ ใช้งานได้ สิบห้า แอมป์ ตัวนี้ก็ได้ ยี่สิบ แอมป์ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบตที่เสียแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้คือ ยี่สิบ แล้วต่างจาก สิบห้า เยอะเลย หนักกว่าเกือบเท่าตัวนะครับ นะ ตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ เท่าตัวเลยนะครับ ตัวนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ น้ำหนักต่างกันเป็นครึ่ง แต่เพิ่มมาแค่ ห้า แอมป์นะ อันนี้ก็ ก็ เอามา แนะนำนะครับ สำหรับแบตลิเธียม แล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะแนะนำวันนี้ก็จะเป็นตัว ยี่สิบ แอมป์ นะครับ อ่า เป็นแบบสี่เหลี่ยมเนาะ ตัวลิเธียมฟอสเฟตเหมือนกันครับ สามจุดสอง โวลต์ น้ำหนักก็ ห้าร้อยสิบ กรัมนะ หนักน้อยกว่าตัวนี้ สี่สิบ กรัมนะครับ มาดูขนาดครับ ขนาดความหนานะครับ ความหนาอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ความสูง ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรหรือสิบสามเซนนะครับแล้วก็ความกว้างนะครับประมาณเจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับ นี่คือยี่สิบแอมป์เหมือนกัน นะครับถ้าเทียบโดยน้ำหนักแล้ว ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมถ้าอยากได้สิบห้าแอมป์ ก็ต้องเป็นสามลูกนะสามก้อนแบบนี้ ปึ๊บอ่าสามก้อนรวมกัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม สิบห้าแอมป์นะครับสี่ร้อย ห้าสิบกรัมตัวนี้ สองร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม ตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบกรัมตัวนี้ห้าร้อยสิบกรัม นะครับ เท่าที่ผมใช้มานะครับเท่าที่ผมใช้มานะครับตัวนี้ ใช้ดีใช้ดีตรงที่ว่าเรื่องของขนาดแล้วก็ความจุนะตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะนะครับเลือกซื้อแบตเตอรี่ลิเธียม นะครับซึ่ง ที่ตอนนี้ก็ถือว่า อันปลอดภัยนะครับปลอดภัยก็คือตัวนี้ยังปลอดภัยก็ตัวอื่นก็อาจจะปลอดภัยเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้อง ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้เป็นลิเธียมฟอสเฟตที่ ถ้ามีปัญหาก็จะมีการ ดันของแก๊สซึ่งออกมาแต่ก็ไม่ติดไฟนะครับตัวนี้ก็ มาให้ คำแนะนำไม่ใช่ให้คำแนะนำนะครับมานำเสนอเนาะในส่วนของแบตลิเธียมที่เป็นไซส์สามสองหกห้าศูนย์ สามสามหนึ่งสี่ศูนย์ สี่สามหนึ่งแปดศูนย์แล้วก็ทรงสี่เหลี่ยมนี้ยี่สิบแอมป์ตามขนาดที่ได้ ที่ได้วัดให้ชมนะครับ ส่วนไซส์อื่นๆก็ เท่าที่ผมใช้มาก็จะมีแปดแอมป์อีกเซลล์หนึ่งแล้วก็ ทั่วไปก็จะเป็นรุ่น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับแล้วก็จะเป็นแบบถุงซึ่งแบบถุงผมได้ทำการ packaging ไปแล้วนะครับเป็นของ Microwatt สิบห้า แอมป์ เดี๋ยวถ้าผมเปลี่ยนเซลล์แล้วผมจะมาวัดขนาดแล้วก็ชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่าเผื่อใครที่จะนำไปออกแบบใช้งานนะก็ต้อง พิจารณาดูว่าเราจะไปใช้กับงานอะไรเราต้องสะพายไหมหรือเราต้อง วางไว้ตรงไหนติดตั้งตรงไหนซึ่งมันจะมีขนาดและน้ำหนักนะครับประมาณนี้ก็เป็นแนวทางเนาะแล้วก็ไอเดียนะครับที่จะไป ใช้งานอย่างเช่นตัวนี้ถ้าไปใส่มอไซค์เนาะสี่ก้อนอย่างเงี้ยนะครับขนาดก็ไม่ได้ใหญ่นะน้ำหนักก็แค่ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมเนาะไซส์อย่างนี้นะครับขนาดก็ อ่ะอันนี้คือ อ่ะวัดให้ดูเลยครับตัวนี้ อ่า เราเอาไม้บรรทัดดีกว่าเนาะปลอดภัย ตัวนี้ขนาดก็ เจ็ดเซนเนาะ คูณเจ็ดเซนนะครับสูงอีก แปดเซนนะครับอ๋อโทษทีเจ็ด นะครับคูณเจ็ดแล้วก็ แปด นะครับนี่ตัวนี้ก็คือได้ ระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ หก เอ้ย ห้า แอมป์โทษทีครับ ห้า แอมป์ นี้น้ำหนัก ศูนย์จุดหก หรือ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมนะครับ อยู่ ห้าร้อย กรัมนั่นเอง หกร้อย กรัมนะดูแบต แห้งของมอเตอร์ไซค์ นี่ เปรียบเทียบนะครับ ตอนนี้เป็นแบตแห้งมอไซค์ เนาะ แบตแห้งมอไซค์ตัวนี้ สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับ สามจุดสอง แอมป์อาวเนาะ หกสิบสี่ ซี ซี เอ นะครับ มาดูดูขนาดก่อนนะดูขนาดนะ ขนาดก็เจ็ดอ่า เจ็ดเซนเหมือนกัน ตัวนี้ก็เก้าเซน ด้านนี้ก็สิบ สิบเอ็ดเซนนะครับ เจ็ด นะเจ็ดเจ็ดเก้าสิบเอ็ดน้ำหนัก ปึ๊บ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมโอ้โหแค่สามแอมป์นะครับตัวนี้เบอร์สามนะครับตัวนี้ แค่สามแอมป์เนาะ นะครับแล้ว ซี ซี เอ ก็อยู่ที่หก สิบสี่ ซี ซี เอ ของ วาย ที แซด นะครับ สี่เนาะตัวนี้ก็ เอาเรื่องอยู่นะครับส่วนตัวนี้ก็หนึ่งร้อย ซี ซี เอ นะครับตัวนี้ผมเคยวัดแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อย ซี ซี เอ ถ้าผ่าน บี เอ็ม เอส อาจจะประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบนะผ่าน บี เอ็ม เอส ก็เหลือประมาณสักเก้าสิบ เก้าสิบ ร้อยอย่างเงี้ยครับ ถ้าดีๆหน่อยก็อยู่ประมาณนี้ครับหนึ่งร้อย ซี ซี เอ ซึ่ง เบากว่า แรงกว่าความจุเยอะกว่า นะครับ ตัวนี้ ก็ นะครับมาแนะนำอุปกรณ์แบตเตอรี่ลิเธียมประมาณนี้นะครับที่ผมใช้งานมาก่อนนะครับ